สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STKEV Official นะครับในวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับวิธีการประกอบชุดอุปกรณ์ชุดคิทนะครับที่เปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมีรถสาธิตนะครับเป็นรุ่น Wave 110i นะครับผมที่จะทำการดัดแปลงนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับโดยนำชุดคิท STK EV คิท 3,000 วัตต์นะครับมาประกอบเข้ากับตัวของรถ Wave นะครับให้เปลี่ยนจากรถน้ำมันเดิมเป็นรถไฟฟ้านะครับผมซึ่งจะมีขั้นตอนในการติดตั้งอย่างไรบ้างนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับผม ขั้นตอนการติดตั้งนะครับในส่วนที่1นะครับผมวิธีแรกการติดตั้งเราก็คือเลือกเอาสวิงอาร์มนะครับมาติดตั้งกับตัวรถนะครับผมซึ่งสวิงอาร์มของเรานะครับจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกจะเป็นแบบ automatic นะครับรุ่น 2 จะเป็นรุ่นแบบของรถสายพานนะครับแล้วก็มีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะครับเป็นแบบเหล็กนะครับกับแบบอลูมิเนียมนะครับในตัวนี้นะครับเราเลือกเป็นรุ่นของแบบโซ่นะครับที่เหมาะกับรถ Wave นะครับผมได้นำการเลือกแบบเป็นอลูมิเนียมนะครับมาติดตั้งในตัวรถนะครับผม ในเรื่องราวของสวิงอาร์มนะครับเราติดตั้งเข้าไปกับตัวรถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้ทำการเอามอเตอร์นะครับมาติดตั้งเข้ากับชุดสวิงอาร์มซึ่งมอเตอร์ที่เราได้เลือกมาติดตั้งนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นของมอเตอร์ spoke hub 3,000 วัตต์ 72 โวลต์นะครับได้ทำการสานเข้ากับซี่ลวดวงล้อ 17 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการใส่ชุด คาลิปเปอร์นะครับคาลิปเปอร์เบรกเข้าไปกับตัวล้อนะครับผม พอเราทำการใส่คาลิปเปอร์เบรกและขันน็อตเรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้ทำการเช็คปอนนะครับโดยการขันประแจปอนเพื่อล็อกน็อตให้แน่นนะครับตามแรงบิดของตัวน็อตนะครับผม ต่อมานะครับเราได้ทำการใส่ชุดเบรกนะครับซึ่งชุดเบรกนะครับเราจะเลือกเป็นเบรกปั๊มซ้ายนะครับด้านบนจะเป็นปั๊มซ้ายส่วนต่อมานะครับเราก็จะไล่สายเบรกลงมานะครับมาติดตั้งกับปั๊มของตัวรถตัวเบรกหลังนะครับซึ่งตัวปั๊มล่างของเบรกหลังนะครับเราเลือกใช้เป็น wave ของ wave 110นะครับเป็นชุดเบรกหน้าเดิมของ wave 110นะครับมาติดตั้งตัวของชุดเบรกหลังที่ยึดกับเข้ากับตัวดุมของมอเตอร์นะครับผม ส่วนต่อนำมานะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งนะครับตัวของคันเร่งไฟฟ้านะครับซึ่งคันเร่งไฟฟ้าที่เราเลือกนำมาติดตั้งนะครับสามารถคล้องกับตัวของสายคันเร่งเดิมของรถได้นะครับเพราะว่าสายคันเร่งเดิมเนี่ยจะเป็นสายคันเร่งแบบสลิงนะครับผมเราก็ได้เอาสลิงตัวนี้นะครับมาคล้องกับตัวของคันเร่งไฟฟ้านะครับตัวคันเร่งไฟฟ้านี้ก็จะแปลงสัญญาณที่เราได้เร่งคันเร่งนะครับเป็นสัญญาณไฟฟ้าไปส่งข้อมูลไปหากล่อง controller นะครับ ต่อมานะครับเราก็ได้ทำการเลือกเอาตัวของแบตเตอรี่นะครับที่มาติดตั้งกับตัวรถซึ่งแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะครับจะมีอยู่2รุ่นนะครับผม รุ่นแรกนะครับที่เราเลือกใช้นะครับเป็นแบบตัวของแบตเตอรี่ 72 โวลต์ 30 แอมป์นะครับ ที่ให้ระยะทางสูงสุดถึง 70 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับรุ่นที่ 2 ที่เรามีนะครับจะเป็นรุ่นของ 72 โวลต์ 72 โวลต์ 60 แอมป์นะครับตัวนี้จะได้ระยะทางสูงสุดที่ 140 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับผม เราก็ได้ทำการเอาแบตเตอรี่นะครับติดตั้งเข้าไปกับตัวรถนะครับแล้วก็ทำการยึดน็อตล็อกขันปอนให้แน่นนะครับ แล้วเราก็ได้ทำการดึงสายเบรกสายแบตเตอรี่นะครับขึ้นมาด้านบนนะครับเพื่อจะมารอต่อเข้ากับตัวของเบรกเกอร์นะครับเป็น connector ที่ต่อเข้ากับเบรกเกอร์แล้วก็ต่อไปยังตัวของ controller นะครับ ต่อมานะครับเราก็ได้ทำการยึดจุดของ ตัว DC to DC นะครับซึ่งตัว DC to DC ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่แปลงจากแรงดันไฟ 72 โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับลงมาสู่ไฟของ 12 โวลต์ของรถนะครับวิธีการต่อของเรานะครับเราก็ได้ทำการต่อตัว DC to DC ตัวนี้นะครับยึดเข้าไปแล้วก็นำสายชุด 72 โวลต์นะครับไปต่อเชื่อมต่อเข้ากับตัวของสวิตช์กุญแจนะครับ พอเปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ DC to DC ก็จะแปลงไฟเป็น 12 โวลต์นะครับตัว 12 โวลต์ตัวนี้นะครับเราก็จะไปต่อเข้ากับ จุดของแบตเตอรี่เดิมนะครับเป็นแบตเตอรี่รถเดิมนะครับซึ่งในรถคันนี้นะครับเราจะไม่ใส่แบตเตอรี่ 12 โวลต์ที่เป็นตะกั่วกรดแล้วนะครับเราจะใช้ตัว DC ตัว DC ตัวนี้นะครับมาเลี้ยงไฟ 12 โวลต์แทนนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมายึดจุดของ ตัว controller นะครับเข้าไปกับตัวรถนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับผมจะเลือกเป็นด้านบนสุดนะครับมาแทนที่กับถังน้ำมันนะครับได้ทำการถอดถังน้ำมันออกและเชื่อมตัวหูรับนะครับหรือแท่นรับกับ controller นะครับเราก็ได้ทำการเชื่อมเสร็จแล้วก็ยึดน็อตนะครับ ในตัวของ controller เนี่ยครับจะมีสายอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกไปต่อเข้ากับคันเร่ง ชุดสวิตช์เปิดนะครับชุดความเร็วนะครับรวมถึงเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสามารถย้อนกลับไปดู คลิปเก่านะครับที่เราได้ทำการสาธิตวิธีการต่อสายของ controller นะครับว่ามีขั้นตอนหรือการติดตั้งสายเข้าไปกับตัว controller นะครับมีลำดับอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็รวมไปถึงวิธีการจูน setup ของ controller นะครับผม ต่อมานะครับก็นำสายชุดของมอเตอร์นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับร้อยขึ้นมาด้านบนแล้วก็มาต่อเชื่อมต่อเข้ากับตัวของ controller นะครับตัวนี้ก็จะมีสายของชุดเฟสนะครับที่เป็นสายเส้นใหญ่ แล้วก็สายเส้นเล็กที่มีอยู่ 6 เส้นนะครับเป็นสาย 2 เซนเซอร์นะครับเราก็ได้ทำการเสียบเข้ากับตัวของ controller นะครับผม ต่อมานะครับเราก็ได้ทำการ ต่อนะครับสาย wiring ต่างๆนะครับให้ครบนะครับ วิธีการไล่นะครับ เราก็จะไล่สายตั้งแต่แบตเตอรี่นะครับ ไปหาสวิตช์กุญแจนะครับผมออกจากสวิตช์กุญแจไปที่ DC to DC นะครับผม ต่อมาเราก็จะไล่ไปถึงตัวของวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ on ของกล่อง controller นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการเก็บสาย ที่เป็นสายที่ออกจากมอเตอร์นะครับ แล้วก็สายของที่ออกจาก controller นะครับ ให้เรียบร้อย โดยการยึดหูยึดต่างๆนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็นตัวกิ๊บล็อกนะครับในการยึดให้แน่นนะครับผมเพื่อไม่ให้สายแกว่งนะครับ หรือบางจุดนะครับ เราก็จะใช้วิธีการล็อก cable tie หรือ print 3D printer นะครับมาล็อกให้มันอยู่กับที่นะครับ เพราะว่ารถอาจจะมีการเคลื่อนที่แล้วสายจะหลุดได้นะครับ ก็จะใช้วิธีตัว หาตัวล็อกให้แน่นที่สุดนะครับผม ต่อมานะครับเราก็ได้ทำการล็อกตัวสายชุดเบรกนะครับ แล้วก็ทำการประกอบชุดสีนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับเราก็คือ ปลั๊กของสวิตช์ชาร์จนะครับ ซึ่งตัวชาร์จตัวนี้นะครับ เราจะใช้เป็นตัวชาร์จแบบพกพานะครับ ตัวชาร์จแบบพกพานี้ก็จะใช้วิธีการต่อสายนะครับของตัวหัวปลั๊ก connector ชาร์จนะครับ ตัวนี้จะต่อหลังกับตัวของเบรกเกอร์นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการชาร์จเราก็นำตัวของเครื่องชาร์จแบบพกพานะครับ มาเสียบตัวปลั๊กนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการติดตั้งชุด kit 3,000 วัตต์นะครับ ที่เราได้ทำการออกแบบนะครับ แล้วก็ได้ทำการทำวิธีนะครับ ขั้นตอนต่างๆ ในการติดตั้งชุด kit ตัวนี้เข้าไปกับตัวรถนะครับ ถ้าท่านใดนะครับมีข้อมูลเพื่ออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากได้ wiring ในการประกอบ รวมไปถึงอยากได้ข้อมูลใบ cer นะครับในของตัวอุปกรณ์นะครับ ที่จะนำตัวรถไปจดทะเบียนหรือต้องการที่จะนำตัวรถไปทดสอบต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เพจ STK EV THAI นะครับได้เลย หรือต้องการราคาต่างๆของชุดอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถทักมาขอโบรชัวร์เราได้เลยนะครับ เราก็จะมีราคาให้กับท่านลูกค้านะครับ ได้เลือกสรรสินค้ามากมายนะครับ แล้วก็ฝากช่อง STK EV Official นะครับในการ ดูข้อมูลนะครับ หรือการอัปเดตสินค้าต่างๆ ในบริษัทของเราครับ สวัสดีครับ